ตะเคียนเลย ข้อยเลยเฮ็ดบ่เป็นเนาะ เจ้าไปเข้าวิธีใดนี่แหม เฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิได้หั้นนี่ ข้อยคือจั่งไปเฮ็ดให้เจ้าบ่ได้ข้อยเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ข้อยเลยมิด มิ่งติ่งอยู่นี่ สวัสดีทุกช่องเด้อคุณสุชาติบอก เฮ็ดก็บ่ได้แหมงวดนี้แหมเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ไปโยนให้ไผก็บ่ได้ ไป กดเข้าไปคำว่าต่ออายุสมาชิกก็บ่ได้ มันเนี่ยกดไปอย่าว่าจักรอบหยังคือเก่า บ่ได้เลยนี่ ไปเข้าไปเบิ่งสามเที่ยสี่เที่ยยังคือเก่าอยู่ บ่ได้มันจะเฮ็ดจั่งใดนี่ เกิดปัญหาในการประมวลผลพะนะ ประมวลผล ประมวลผลแบบใดน้อเนาะก็จะแม่น ยอมพันเลยเด้อ จักสิไปกดวิธีใดจั่งค่อยสิได้ กดแบบใดจั่งค่อยสิได้น้อ ไปกดอันนี้ก็คือเก่ากดใดคือเก่าอยู่ เดี๋ยวนี้เฮ็ดยากยากเกิดปัญหาพะนะ โปรดลองอีกครั้งพะนะ นี่มันบ่ได้เกิดปัญหา บ่ได้เลยเห็นบ่กดใบไปต่ออายุให้บ่ได้เลย ขนาดไปโยนเงินก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้จักเทื่อ มันเกิดอิหยังขึ้นบัดนี้ เกิดอะไรขึ้นเพิ่นคือได้ใส่แว่นตาดำคักแต่บ่ไปเบิ่งหลายรอบแล้วเนาะ บางเทื่อไปเบิ่งก็บ่ได้นั่นเนาะ โอ้ยเกิดปัญหาอิหยังเนาะน่ะตะเคียนเลย สวัสดีค่ะคุณสุชาติ ผู้ใดยังบ่ทันรู้จักกันก็ไปจับมือกันเด้อพี่น้อง ได้เป็นยูทูบเบอร์ไปนำกัน เขาเจ้าอั่นเฮ็ดสามช่องที่ช่องผ่านข้อยบ่ทันผ่าน <laughs> ผ่านอยู่ช่องเดียว <laughs> ช่องเดียวก็บ่แม่นผ่านง่ายเดะเนาะสี่ปีห้าปี เฮ็ดมาจะว่าจักปีจั่งค่อยผ่านเดะบ่แม่นผ่านบ่แม่นผ่านง่ายง่ายเดะพี่น้องเอ้ย คันบ่มีคนมายั้งมา อั่น นั่นให้เราอีหลีนี่บ่ผ่านง่ายง่ายเดะอย่าสว่าผ่านง่ายเด้อ YouTube ลองเจ้าเฮ็ดบ่มีคนไปเบิ่งไปแยงบ่มี ผู้ไป อั่น นั่นอีหลีนี่บ่ไปบ่มาอีหลีเดะพี่น้อง ตอนข้อยเฮ็ด อั่น ที่แรกนั่นเขาเจ้า ช่วยข้อยเอาแท้แท้ว่าว่าเดะข้อยจั่งค่อยผ่านช่องที่แรกที่แรก เจ้าช่วยข้อยแท้ว่าว่านี่ ช่วยเอาแท้แท้ว่าว่านี่ ข้อยจั่งค่อยผ่าน เทิงเบิ่ง playlist เทิงดันอันนั้นอันนี้ให้ข้อยจนว่า หลายอันหลายแนวหลายอันนั้น อ้าวคือหมุนปานลูกข่างแท้บัดนี้ คือบ่ไปบ่มาเนาะบัดนี้ หมุนปานลูกข่างเนาะ หมุนปานลูกข่างเด้อบัดนี้ เกิดอิหยังขึ้นอีกเนาะบัดนี้เนาะ